สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์พลาซ่านะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Blade and Soul นะครับ เกมนี้เป็นสุดยอดเกมแนว MMORPG ฟอร์มยักษ์ระดับโลกนะฮะ เกมนี้ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เล่นในไทยนะฮะ จะเปิด Closed Beta แวว
แวว
ไม่จะวิ่งอะไรนักหนาไอ้มอไซค์ เอาใหม่ เอาใหม่ take สี่ take สี่ ไอ้บ้าเลย
จะได้ถ่ายไปด้วย
เออ โดยตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะเปิดให้เข้าร่วมทดสอบ Closed Beta ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ ใครที่สนใจทดลองเล่นก็สามารถคลิกลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาดูกันว่าจุดเด่นของเจ้าเกมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นอย่างแรกเลยเนี่ยคือภาพแบบว่าค่อนข้างจะอลังการงานสร้างมากๆนะฮะปกติเกมออนไลน์นี่เขาจะไม่เน้นกราฟิกเท่าไหร่ แต่ว่าเจ้าเกมนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกส่วนจริงๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือระบบการเลือกอาชีพต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเลย อย่างตัวที่ผมเล่นอยู่ในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ ตัวเบิ่มเลย Destroyer นะครับ สังเกตอาวุธซะก่อน แหม ใหญ่ป่ะ ตัวใหญ่กว่าตัวไอต้า
ใหญ่กว่าหลายเท่าเลยนะพี่
เออ ตัวไอต้านี่ตัวกระติ๋วหนึ่งดูดิ ของลีโอนี่ตัวอะไร
กังฟูมาสเตอร์ครับผม
อ๋อ มีหมัดด้วยนี่หว่า
หมัดพี่จะหมัดจะมวยจะอะไรก็ได้หมดพี่
ไหนไหน <laughs> ไหนโชว์ skill หน่อย
อันนี้กดเลขหนึ่งนะพี่กดเลขหนึ่งแล้วก็กด
อ๋อ
M ต้องมีศัตรู
เออ
อันนี้เลขสาม
อ๋อ อันนี้เถนกวาดลานนี่หว่า
ใช่อันนี้เป็นแบบ
อ่ะ
บิน
ไหน
ตีลังกาสามร้อย
ไอ้นี่มันท่าไอ้นี่เว้ย ผัดเผ็ดพะโล้เป็ด
เสียงเมื่อกี้
และชีต้า
หน้า หน้าแทบโยก
กังฟูมาสเตอร์นี่รู้สึกว่ามันจะเก่งเรื่องกด combo แล้วก็แบบต่อสู้หนึ่งหนึ่งประชิดตัวอย่างนี้นะ ของไอต้านี่ตัวอะไรตัวคนเล็กเลยนะ
อะผมเป็นเบสเบสแดนเซอร์พี่
อ๋อ ตัวมันโคตรจิ๋วเลยดู
แดนเซอร์
อ่ะน่ารักปะล่ะ
แดนเซอร์นี่เต้นเลยนะพี่ตา
ไหนไหนลองโชว์เต้นหน่อยดิโชว์เต้นหน่อย
นะเต้นนะ นะเต้นเดี๋ยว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 หามุมก่อน
เอาเพลงไหมเอาเพลงไหม
พี่
พี่โอ้ยพี่ไม่ต้องมาอะไรเก่ง
เอาเพลง เอาเอา beatbox ป่ะ
ยัง
ตายอย่างเมื่อวานอีก
กดไม่ได้อ่ะงั้นคลิปซ้ายเลย
เอามาเต้นไม่ได้เหรอ กด Tab ดิ กด Tab โอ้ยมันบุญเหมือนตัวพี่เลยนี่หว่า
เดี๋ยวพี่
ไป หมุนโคตรไวอะตัวเล็กอะโอ้โห อย่างพิ้ว ของเบนอะไรของเบน
ฟอร์สมาสเตอร์ครับผม
อ๋อ ไหนไหนโชว์หน่อย โชว์ท่าหน่อย
โรสจากเรื่องไททานิกไงพี่
อ๋อ มีพลังขึ้นเต่าด้วย
ใหม่วะ
หาเรื่องกันแล้วพี่ตัวเล็กหาเรื่องกันแล้ว
ทำไมแล้ว
เด็กตีกันอีกแล้วเอา
ทำไมแล้ว
เออ
เขาทำไม
ออกแนวแนวแบบสายเวทนะยิงพลังต่างๆได้นะของภูมินี่อะไรของภูมิอะไร
Assassin ครับ
อ๋อ Assassin's Creed
เป็นเกย์หัวขาว
Assassin นี่รู้สึกจะเก่งแบบพวก ลอบฆ่าลอบ
สายตุย
รอบฆ่านินจา
โจมตีอะไรพวกนี้นะเออนินจาอะไรประมาณนี้ลองโชว์ skill หน่อยนะ
เออเหมือนพุ่งไปพุ่งมา
โอเค ความเร็วแสงพี่ว่ามันต้องพุ่งชนกำแพงตายแน่อย่างเงี้ย
ไม่ไหวเกิน
<laughs>
เพลงเพลง
ใส่ซาวใส่ซาว ใส่ซาวประกอบ
โคตรเกย์เลยแม่ง
มัน คู่รักตัวจิ๋วหรือไงวะเนี่ย
มาแล้วพี่มอนมาแล้ว
มามามาลองหน่อยลองหน่อยเอาตัวไหน
พี่มอนเพียบเลย
โอ้ยดีกับฝูงเนี่ยเล่นเลยเนี่ย
ตีดังเจ๊เจ๊เจ๊
ตีดังบักบักบักเลยหืม
พี่พี่พี่ตัวใหญ่มาก
พี่พี่ตัวใหญ่มา
ไหนไหนโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบอส
เอาเลยเอาเลยเล่นมัน
แม่งเลยยกยกยกนี้
นี่มันปูเสฉวนนี่หว่า
อ่ะยกเยอะ
ยกนี้
ปูเสฉวนเหรอหืมหืมหืม เรียบร้อยไหม
นี่แน่ติ้ว
เรียบร้อยเว้ยไอ้ตาแบกนี่แบกเดี๋ยวเอาไปย่างนี่
ไม่อย่าง
พี่แล้วใช้ไปเอาตัวเล็กได้ไหม
<laughs> แบกปูไปย่าง
นี่กินได้นะมันนะ
พาไปเล่นกับมันไปเนี่ย
เวลาโจมตีเอฟเฟกต์โคตรอลังการเลย
ทำไมกูมองไม่เห็นตัวคนเดียว
เฮ้ยเราไปเอ้ยนี่นี่ตรงนี้เป็นฝูงเลยลากมาลากมานี่นี่ โอ้ยโคตรเยอะ
นี่พี่พลได้ปูกลับบ้านแล้วพี่
<laughs>
ไหนวะ
หาก่อน
ไหนวะ
หาอะไรหาเหยื่อกัน หาเลยเว้ย เดี๋ยวเว้ย
<laughs> แบกปูมา บ้าเอ้ยนี่เลย
เนี่ยนี่ยากเลย
หมุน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  เวลามอนมันมาเยอะๆนี่มันนะแบบตีเป็นกลุ่มอะ
มันตีควงเลยพี่
หายใจ
อะไรนะ
มันตีควงเลยพี่
ตีควงเออ
โอ้ยเพิ่งดูเลือดเลือดเหลือสามร้อยแล้ว
เปลี่ยนพาไปลงมอนโหดๆหน่อยดิ
เออ
เฮ้ยนู่นไปดูริมนู้นฝูงเยอะ
ไหนลิงพี่
นี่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  ปูเยอะปูเยอะอุ
พี่ดูเยอะได้เป็นลิง
้ยเต็มเลย ปับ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 
ตับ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 
ปับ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 โคตรเยอะ
โห เยอะนี่เสียงตีเหรอวะพี่
แจ๊ะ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 
อีไตอีไต
เฮ้ยพี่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 ปูปูยักษ์
รถพี่ปูมา
โห
เฮ้ยมาแล้วอุ้ยปูม้ามา
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว เอากลับบ้านแล้ว
มาขอยำปูม้าถ้วยหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตาลากไปไหนพี่
ไอ้ตาแบกไปไหน ไอ้ตาปล่อยมันลง
ไปลงแล้วพี่ไปนู่นแล้ว ตาย
อืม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 
ตามเข้าไปพี่เวท
ตีหัวแปะตีหัวแปะอือหือหัวแปะ เฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาอีกแล้ว
ตัวใหญ่มายกยกยกกลับบ้านไปกิน
ไอ้นายก เข้ามาเข้ามาตีตัวขาดเลยเรียบร้อยตายไวมาก เข้าแถวเข้าแถวตามลำดับความสูง เออ อย่าแตกแถวนะเด็กๆเดี๋ยวเราจะลงดันกัน
เอานำไปสิไอตัวเล็กอ่ะ
ไอตัวเล็กมันซน ไปไปไป เออเหมือนอารมณ์เหมือนมาทัศนศึกษาไงไม่รู้
เย่เย่
เย่
ฮะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
เย้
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 ดีใจจังเลยได้เที่ยวเย้
เย้น้ำเย่
นี่มันถ้ำร้างหรือเปล่าเนี่ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
หลอนนะหลอน
เริ่มหลอนแล้วถ้ำมันเงียบๆด้วย
เงียบเกินนะพี่ เนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยมันไม่มีอะไรเลยวะ
ดันนี้มันสุดยอดไปเลย
เฮ้ยวิ่งแข่งกันเปล่า
เอาปะล่ะ
มามามา นี่นี่
สามสองหนึ่งเริ่ม
สตาร์ทตรงนี้สตาร์ทตรงนี้โอเค
พี่ไปไหนพี่
สาม สองเออไปไหนวะ
ไม่ไปไหน
เฮ้ยลงถ้ำไปลงถ้ำไปลงถ้ำ
ถ้ำไหนพี่พี่
ถ้ำถ้ำนู้น
นะพี่
นู่นเลย
ถ้ำไหนอะ
Gold Leaf Foundry
โอเคพี่
ตรงกองไฟข้างบนนู่นน่ะ โอเค
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งไป ไปแล้วออกตัวกันแล้ว
ทำไหนนะพี่ วันนี้เหรอ
เออ Go Deep มาแล้วติดเทอร์โบ
วาร์ปได้
กดไนตัสแซง แซงแซงแซง
เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยวครับ
ช้าช้า
โค้ด
ตัวใหญ่วิ่งเร็วเว้ย
แอน
เฮ้ยพี่แน่ใจ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอด้วย แซงแซง
อ๋อ
เดี๋ยว
เอามันวิ่งขึ้นนี่ด้วยว่ะ
อ๋อ
เวเดอร์ขึ้นได้ก็ไม่บอก
มีคนเลย
ขึ้นได้ก็ไม่บอกไอ้บ้า เลี้ยวกลับเถอะ
รอด้วย
ทำไมมาถึงกันหมดเลยว่าไม่ได้เลี้ยวผิดเลย
ยังไม่ถึง
ที่สองที่สอง
ทำไมมันวาร์ปกันจังวะ
ที่สอง
ใจเย็นพูดอะไรเกรงใจที่โหลด้วย ทั้งหมดจับแถว
เอ๊
ไปเลยไอ้เปียกนำเลย
เปียก
เปียก
ไอ้เปียกนำเลย เออลงไป
ผมว่าน่าผมว่าน่าจะโล่งอ่ะพี่เมื่อกี้เพิ่งเดินออกมาใช่ไหม
ถ้าโล่งนี่ซวยเลยนะเนี่ย
เจออะไรไม่รู้อ่ะพี่
อ้าวเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อ้าวใครอ้าวใครเก็บไปอ่ะ
กล่องกาวหรือเปล่าเนี่ย
ลูกเงาะ
ลูกเงาะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยมีมอนมีมอนอยู่
เต็มเลยเต็มเต็ม
โอ้ยดูอาวุธมันดิ
เฮ้ยพี่เจอผู้หญิงด้วย
ต้องโยนระเบิดเข้าไปก่อนไหมพี่
เอาดิเอาดิ
ไฟมาดิห้อง
โอ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยผู้หญิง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 
ไหนไหน ไหนผู้หญิง
เนี่ยเนี่ย
ผู้หญิงเหรอปั่นก่อนแล้วผู้หญิง
คนไหนวะคนนี้เหรอ
สองคนเลย
อ้าวโอ้
กระเด็นฮะ
อุตส่าห์หิวตายห่าเลย
ไม่แน่ขวานจามมาให้ โอ้ยไอ้นี่อาวุธโคตรใหญ่อะเผ่าเดียวกันแน่เลย
โอ้เต็มเลย
โอ้ข้างหน้าอย่างสวยอ่ะ
ไม่ระเบิดของกู
กดทำลายครับ
ฟาดระเบิดไปแล้ว
เผ่าเดียวกันแน่เลยนี่นะ
โอ้ยมันฟาดมาไม่เกรงใจหัวเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
มีผู้หญิงอีกไหมอ่ะหมดแล้วอ่ะ
โซเชียล
ปัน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 
โอ้ยมีขึ้นไปข้างบนด้วย
อะไรดรอปเอ่ย
ดอกเบอร์
ไม่มีบล็อกด้วย
เอาระเบิดไปกิน
ฟาดระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยมีชั้นสองด้วยไปไปไป
อุ้ยพี่ อลังการมากข้างใน
โอ้
เหมือนเตาเผาทอง
ย
อุ้ย
ด่านอย่างสวยอ่ะ ไม่นะ
เฮ้ยพี่ ชาบูชาบูหม้อไฟ
นี่เรามาขโมยหม้อไฟ
ฮอสติล
พี่ชาบูเริ่มเลย เป็นหม้อเลย
โอ้ยหม้อไฟนี่หว่า ขอกินด้วยขอกินด้วย
ไหนมีผู้หญิงไหมขอหิ้วหน่อยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
มีแต่เด็กเสิร์ฟ
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
<laughs> ไหนวะ ตีก่อนละ
พี่พี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มีผู้หญิงได้แล้ว
อุ้ยมัน skill คล้ายๆพี่พจน์เลยอะ
skill คล้ายๆเออ
หมุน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 
เหมือนเลยแหละ
ทุกทีมีใบ
โอ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลด โอ้ยเลือดลดจะตาย
โอ้ยจะตายตายตาย
ไม
เอ้ย่ เอ้ย <laughs> เสียงหัวใจดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้ว
เอาแป๊บผมกำลังตื่น
โอ้ย
แต่ว่าให้เป็นยังไงวะ
กำลังตื่นอยู่เนี่ย
ซาลาเปาหมดด้วย
โอ้
นั่งอยู่เนี่ย
ว่ะแล้วนั่งพักยังไงวะ
เลือดจะหมดเลยแหละ
โหดเหมือนกันนะเนี่ยดันเนี้ย กินเหล้าก่อน เหล้าไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่เป็นไรพี่เรามีไอเทมชุบ
พี่บดพี่
ฮะ
กินเหล้าทำแล้วเมากินเหล้าทำแล้วมัน
เออเฮ้
นอ ทุกที่มีใบ
เอาเลยป่ะเล่นเลยป่ะ
เล่นแล้วพี่
เนี่ยไอตัวแดงๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเล่นเลยเนี่ยเล่นเลยเนี่ยเล่นมันเลยเนี่ยพี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เนี่ยเล่นเนี่ยเล่นเลยพี่
มาตี
เลยมัน
เนี่ยเล่นเลยเนี่ย
เขาให้ตีบอสไปตีหมา ไปดิ
ที่หมา
เอาเลยปะล่ะพี่
โอโอแทงดิโอได้ข่าวว่าแจ๋วโชว์แทงบอสหน่อย
ที่โอที่โอที่หมา
นี่เดี๋ยวเข้าไปคุยกันพี่
เออไปคุยก่อนไปเจรจาก่อนเจรจาก่อน
ยา เอ้ยนาย
ไม่ต่อยเลย
นายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจรจาเหรอ
อุ้ยเลื่อนรถ มาช่วยแล้ว
มามาพี่บวกบวก
เอาดิเอาดิเอาเอาดิ เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันวาร์ป
อ้าวเฮ้ย
ว้าบอกว้าบอกว้าบอก
เอาวะวาร์ปหนีเหรอวาร์ปหนีเหรอ
จ้า จ้า จ้าลอยตัวเล็กแอบลอย
ยันหน้าหงายนะ
ผีตัวเล็กลอยลอยตัวเล็ก ดาบก็ไม่มีลอย กูลอยกูลอย กูลอยอยู่ข้างหลังให้เขา
เอ้ยเอ้ยข้างหลัง
โอ้
ไอ้ตามันทำอะไรบอสวะน่ะ
ผี
เอา
ตัวคนเล็กเลย
ตามีประโยชน์ไหมเนี่ยพี่
มองมองไม่เห็นได้
เอาไม่ตก ไม่ตกแม็กแม็กแม็ก
รอค่อยแน่
ไอ้ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วถีบมันถีบมัน
เล่นแล้ววิ่งแล้วพี่
ยา
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่แหละลอยลอยแขนลอย
ได้ข่าวว่าแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วเหรอเลือดเลือดเหลือสองพันแล้วแจ๋วเหรอ
แถว แถวฮะ
ดีล้มไปดิล้มไปดิ
ตัวเล็กแต่
นอนไหม นอนไหม
นอนนอน
เออเรียบร้อย
อืมอืม อย่าให้โหด
พี่บอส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 
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
บอสมันเล็ก
โอ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
เฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
นอนไปนอนไปนอนไป
ตบดิตบ
นอนไปล่วงไปดินอนไปดิ
ตบไปดิ ยันหน้าหงาย ยันหน้าหงาย
พี่บอสแม่งตีโคตรแรง
สายบ้าพลังเว้ย
มาป่ะ
ปับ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 
บ้าหนัก
แจ๊ะแจ๊ะ
เนี่ยถอยหลัง
แข็งแม่งเลยนี่แน่
ไอ้นี่มีแช่แข็งด้วย
นอนไปดินอนไปดิ
นี่เนี่ยฟาดหน้าฟาด
เออ ล่วงล่วง
หมุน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 
นี่
เรียบร้อย
ตาย
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วบอสมาแล้ว
เอาเฮ้ยบอสมามาแต่นั่งอยู่นั่นแหละ
ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
นี่ไม่ปลอดภัยก็ได้ปลอดภัย
ล่วงไปหนึ่ง
มีเรื่องแล้ว
นี่ถ้าพี่พจน์ไม่บอกนี่ก็ยังนั่งกันต่อ
ที่อยากจะฟาดมาไม่หา
มันมาเกิดถี่จังวะ
อ๋อพี่ตรงนี้ที่ฟาร์มบอสเปล่า ไม่งั้นมันคงไม่เกิดที่ขนาดนั้น
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ เออเออเอามันเอามันฆ่ามัน
ตายยัง ตายยังตายยัง
ตายแล้วพี่จะตายแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันจะตาย
ผมเนี่ยจะตายแล้ว
เราเนี่ยจะตาย
ฆ่ามันฆ่ามันผมจะนั่งเชียร์อยู่ข้างนอก
เอ้ยดอกอีกแล้วพี่
ศาล ศาลเจ้าดอบอีกแล้ว
ศาลเจ้าดอก
เฮ้ยเอาตันเจ้า
นี่มันศาลเจ้าหรือมันอะไรหีบสมบัตินะเนี่ยมาเป็นกล่องเลย
หมาป่า
ขยันแบกจังเลย
ไอ้วันวันขนตะหมามา
เอาไม่ใครฆ่าหมากู
เอามาปิ้งกินได้ป่ะเนี่ยโหดูตัวควันขโมง เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับเกม Blade and Soul นะครับสุดยอดเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ระดับโลกนะครับเกมนี้ขอบอกว่าใครชอบเกมออนไลน์แนว MMORPG นี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับแล้วก็ตัวเกมมีกำหนดเปิดให้บริการช่วง Closed Beta วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับใครสนใจก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมและเดอะแก๊ง ที จี ที เอช ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เห็ดอะไรสบีพี่เห็ดอะไรสบี
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เห็ดอลิเดี๋ยวนะ
หยิบแป๊บหยิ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 บกลับบ้านแล้ว
อลิสบีเหรอ มันหนีมันหนี
กลับบ้านแล้ว
มันหนี ไหนไปไหน เอาไปต้มเอาไปต้ม อืม
อร่อยเลย
อืม
อุ้ย
ไอ้ดูอีกหนออีกหนอนึงอีกหนอนึงนี่
อีกนิดเดียวไม่
นอนนะ
อีก <laughs> ถีบเขาให้หมับเขาให้
ฉีกแม่ง เรียบร้อย
ฟันสองทีทอนเลยโหดจริง
อ่ะ เย็นนี้เย็นนี้กินซุปเห็ดแล้วกัน
<laughs>